สวัสดีครับขณะนี้ผมอยู่ที่วัดโปรดเกษ อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับ ด้านหลังผมตรงนี้ติดลำคลองนะชื่อว่าคลองพระอุดมฮะ วัดแห่งนี้ครับเป็นวัดเก่าแก่นะครับติดติดกับวัดสะพานสูงนะวัดหลวงปู่เอี่ยมนะติดกันเลยนะครับแต่ที่นี่เป็นวัดเก่าแก่นะครับมีมาตั้งแต่สมัยกรุงธนบุรีนะตามประวัติว่าอย่างนั้นนะครับ จะมีอุโบสถด้านหลังตรงนี้นะครับนี่อุโบสถตรงนี้ได้รับการบูรณะเรียบร้อยแล้วนะครับแต่จะมีความเก่าแก่ ให้เห็นอยู่นะครับทั้งหน้าบันทั้งใบเสมาด้วยแล้วก็มีเจดีย์ครับนี่เจดีย์นะครับ กล่าวกันว่าเป็นวัดที่ชาวมอญมาสร้างไว้นะครับสมัยที่อพยพมานะครับในสมัยกรุงธนบุรีนะแล้วก็มีการบูรณะในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง มีความสวยงามนะครับบรรยากาศแบบท้องถิ่นมากเลยนะฮะติดลำคลองเลยนะเดี๋ยวผมพาเข้าไปชมนะครับแล้วก็จะกล่าวถึงประวัติวัดที่นี่ไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านเดินทางไปท่องเที่ยววัดโบราณแห่งหนึ่งนามว่า วัดโปรดเกษ ตั้งอยู่ที่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี ติดกับวัดสะพานสูง ริมคลองพระอุดม ตามประวัติว่าสร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงธนบุรี โดยกลุ่มคนชาวมอญที่เข้ามาในสมัยนั้น มีชื่อเดิมว่า วัดสนามไก่ ต่อมาในสมัยสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่หนึ่ง พระองค์ได้โปรดเกล้าให้สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้ากรมหลวงอิสระสุนทร ต่อมาคือพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สอง เข้ามาบูรณะวัดแถบชุมชนมอญสามวัดได้แก่ วัดฉิมพลีสุทธาวาส วัดท้องคุ้ง และวัดสนามไก่ ต่อมาได้พระราชทานนามใหม่ว่าวัดโปรดเกษ โบราณสถานสำคัญในวัดโปรดเกษประกอบไปด้วยเจดีย์โบราณสององค์ ตั้งอยู่ที่หน้าอุโบสถ ตัวอุโบสถได้รับการบูรณะเรื่อยมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่งดังกล่าวข้างต้น รอบอุโบสถมีเสมาหินทรายแดงตั้งบนฐานบัวกลุ่มแข้งสิงห์ จากการสอบถามลุงหมึกจิตอาสาดูแลวัดโปรดเกษได้เล่าให้ฟังว่า เดิมวัดโปรดเกษสร้างจากกลุ่มคนชาวมอญที่อพยพมาในสมัยกรุงธนบุรี ใช้ชื่อว่าวัดไก่เตี้ย ต่อมาพื้นที่ป่าหลังวัดได้ถูกใช้เป็นสถานที่ฝึกทหาร จึงเรียกว่าวัดสนามไก่เตี้ย และวัดสนามไก่ตามลำดับ มาเปลี่ยนชื่อเป็นวัดโปรดเกษหลังการบูรณะใหญ่ในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง ลุงหมึกเล่าว่าในอุโบสถแต่เดิมนั้นมีภาพจิตรกรรมฝาผนังแต่ได้ชำรุดทรุดโทรมและเลือนลางไปมากทางวัดจึงได้ก่อผนังทับใหม่เมื่อราว สี่สิบ ปีก่อน นอกจากนี้ในวัดโปรดเกศยังมีสถาปัตยกรรมสวยงามเก่าแก่อื่นๆได้แก่ศาลาการประเรียนและหอระฆังรวมถึงพระพุทธรูปเก่าแก่ที่ประชาชนเดินทางมาสักการะขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลอยู่เป็นประจำและในปัจจุบันนี้ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กำลังมีการบูรณะก่อสร้างมณฑปพระพุทธบาทสี่รอยจำลองซึ่งมีขนาดใหญ่ที่สุดในจังหวัดนนทบุรีเป็นพระพุทธบาทเก่าแก่ที่สร้างขึ้นในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ วัดโปรดเกษเป็นวัดท่องเที่ยวที่น่าสนใจอีกแห่งหนึ่งมีบรรยากาศเหมือนได้ท่องเที่ยวในท้องถิ่นเพราะติดกับริมคลองพระอุดมใกล้กับวัดสะพานสูงจึงขอแนะนำสำหรับท่านที่ชอบท่องเที่ยววัดโบราณที่นี่เป็นอีกวัดหนึ่งที่ไม่ควรพลาดครับ
ครับหลังจากเข้าไปกราบพระประธานในอุโบสถเรียบร้อยแล้วนะครับก็ออกมานะเราก็จะเจอความงดงามของตรงนี้เป็นศาลาการประเรียน มีหอระฆังครับ แล้วก็ตรงนี้ครับเป็นศาลาอีกศาลาหนึ่งนะจะมีพระเก่าอยู่ด้วยนะสามารถไปกราบไหว้ได้ครับ จะมีอาคารไม้เก่าๆอยู่นะฮะแล้วก็ตรงนี้ครับเป็น เหมือนเป็นวิหารมณฑป ประดิษฐานรอยพระพุทธบาทไว้นะครับเป็นพระพุทธบาทสี่รอยที่จำลองไว้นะ ขนาดใหญ่มากครับ ถามลุงที่วัดบอกว่าสร้างมาตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์นี่แหละนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นศาลาริมคลองครับสามารถซื้ออาหารปลามาให้ อาหารปลาได้ครับ ครับก็พาเข้าไป ดูบรรยากาศในวัดเรียบร้อยแล้วนะครับรวมถึง โบราณสถานอื่นๆด้วยนะฮะบรรยากาศถือว่าดีมากครับวันนี้นะครับฝนไม่ตกแต่บรรยากาศมันก็จะครึ้มๆหน่อยนะฮะติดริมคลองนะครับสามารถให้อาหารปลาได้ด้วยนะครับ เป็นอีกวัดหนึ่งนะครับที่ผมขอแนะนำให้มาท่องเที่ยวนะครับถ้าเกิดว่าท่านมากราบหลวงปู่เอี่ยมแล้วนะครับวัดนี้ครับติดกันเลยนะลองเดินเข้ามาดูครับ
ใจทั้งสี่ ที่จำเป็นคืออาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยอยู่ยา แต่ที่จริงการบำเรอนี่